ด้วยข้าพเจ้าพนมไพร รักแต่แม่นางพิมพร สาบานต่อหน้าฟ้าและดินว่าข้าพเจ้าพนมไพร จะรักแต่แม่นางเพียงผู้เดียว
หม่อมฉันก็รักเสด็จพี่เพียงผู้เดียวเหมือนกันเพคะ
รักแท้แค่เธอ มาเจอเจ้าของหัวใจ สุขีไม่มี เสื่อมคลายฝากใจ ให้เจ้าจับจอง พี่มา เสนอ ให้เธอสนองรักเดียวเกี่ยวดองให้เจ้า จงเชื่อว่าจา
หากแม้ รักมัน ยืนยันสัญญาเยื่อใย กลัวช้ำเพราะคำพูดชายความหมาย
ทะเบียนรถนะครับเจ็ดกไก่วแหวนหนึ่งห้าห้าหก
ที่ใจ บอกมา
ขยับรถด้วย
เอาประกาศใหม่ได้เลยครับ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เจ็ดกไก่วแหวนหนึ่งห้าห้าหกนะครับจอดขวางทางเลย สองขอไข่ชอชิงเก้าสองเจ็ดศูนย์
อ๋อเดี๋ยวมานะรถผมเองครับ อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
รู้ว่าจะกลับก่อนออกสักข้างนั่งไปจอดสักข้างใน หยอกหยอกหยอก
ก็ขยับรถหน่อยนะครับ
หากแม้ รักมัน ยืนยันสัญญาเยื่อใย กลัวช้ำเพราะคำพูดชายความหมายที่ใจบอกมา กลัวพี่ เลวไหล ช้ำใน อุรา รักคง ไรค่า ถ้าพี่นั้นกล้าหลอกกัน
เจ้าจงเชื่อใจ
จะลองเชื่อใจ
ไม่มี แฟนใหม่ เชื่อใจ พี่ได้แจ่มจันทร์
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน
เมื่อคงรักแต่นงคาน
ปากหวาน กว่าใคร
ให้เจ้า จงรอ จงรอ พี่ขอ เวลาแต่งแน่แต่ต้องปีหน้า จะหาเงินมามันหมาย สุขสม สร้างสรรค์ รอวันสดใส รายดี ยังไง รักเธอจนตายจากกัน
สัญญานะเพคะ รักหม่อมฉันแล้วเนี่ย รักใครไม่ได้แล้วนะเพคะ
พี่พนมไพรสัญญาว่าจะรักแต่เธอ เชิญเธอรับรางวัลก่อน
ขอบคุณรางวัลนะครับพลังใจนะครับ ที่มอบให้กับน้องบิวฐิติรัตน์นะครับ พลังใจจากตตนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนั่งชมกันเรื่อยๆนะครับยิ่งดึกยิ่งง่วง สนุก ฝากทีมงานบ้านพึ่งอำนาจไปด้วยนะครับน้องโฟนเหนือฟ้าและน้องฟุกรณพีนะครับ
เจ้าจง เชื่อใจ
จะลองเชื่อใจ
ไม่มี แฟนใหม่ เชื่อใจพี่ได้แจ่มจันทร์
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน
ไม่คงรักแต่นงคา
ปากหวาน กว่าใคร
ให้เจ้าจงรอจงรอพี่ขอ เวลาแต่งแน่แต่ต้องปีหน้า จะหาเงินมามันหมาย สุขสมสร้างสรรค์ รอวันสดใส รายยิ่งยังไง รักเธอจนตาย จากกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ